ครับก็สวัสดีท่านที่เข้ามารับชม ช่องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในสวนยางนะครับ มื้อนี้ก็จะมาแก้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับหน้าฝน น้ำหลากเข้ามาในคอกควายไหมครับ นี่ครับ เนื่องจาก ตอนที่ตอนที่เฮาเฮ็ดฟาร์มตั้งตั้งโรงเรือนขึ้นมาเฮาบ่ได้ บ่ได้ถมดินเนาะ ซึ่งบ่คิดว่า มันจะ มาเร็วนะครับ บาดนี้นี่ครับพี่น้อง ผลกระทบ น้ำขังในคอกนะครับ คอกแฉะ คือควายอ่ะมักน้ำอยู่ก็จริงได้อพี่น้อง แต่ว่า ยามนอนเนี่ย ถ้าเขานอนชื้น ปอดเขาก็บ่ดีนะครับ แล้วก็ เชื้อโรคมันก็สิหมักหมมนะครับ พี่น้องจังซี้ นี่ครับ เวลานอนก็ ควรจะให้เขาได้นอนสบายนะครับ ก็เลยสั่งดินมา ห้าคิวนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาทราย ถ้าทรายมันคิวละห้าร้อยกว่าบาทนะครับพี่น้อง แต่ว่า ขออภัยนะครับบ่ได้สั่งมาห้าคิว สั่งรถดินมาห้าเที่ยวนะครับ เที่ยวหนึ่งเพิ่นบอกว่าประมาณห้าคิว เที่ยวหนึ่งสามร้อยกว่าบาทนะพี่น้องเนาะ กระตกกระตกบ่กี่บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราสั่งทรายทรายโขงเราเนี่ยครับคิวหนึ่งห้าร้อยกว่าเราก็สิได้ดินแค่นิดเดียวนะครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เป็น เราสั่งดินนะครับ ซึ่งเราก็บอกได้เนาะดินแถวบ้านผม พวกรถแมคโครเพิ่นก็มีมีเพิ่นสต็อกไว้นะครับ มันก็สิเป็นเขาเอิ้นบ้านผมเอิ้นทรายขี้เป็ดเนาะเสียงดังนะหน่อยครับ พอกำลังดันดินเขา มาถมให้มันสูง ควายก็สิได้นอน สูงสูง บ่ บ่คอกชื้นนะครับ เดี๋ยวปอดบ่ดีนะครับ นี่ครับกำลังเอาดินเข้า มันสั่นก็จะ บ่ดีนะครับ ซึ่ง ถ้าตัวใดท้องแล้วก็ จะบ่ดีกับระบบสืบพันธุ์นำนะครับ นอนแช่ อ่า แล้วก็ถ้าตัวใดกำลังเป็นสัดจั่งซี้ก็อ่ามดลูก เขาก็จะเปิดนะครับ ก็จะติดเชื้อได้ง่าย ก็สรุปแล้วก็บ่ดีนะครับ ผมก็มาพามาเบิ่ง เนาะ ถ้าผู้ใดมีปัญหาน้ำขังคือจั่งผมคอกแฉะคือจั่งผมเนาะแนะนำว่า บ่บ่ต้องไปซื้อ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ คนทุนหลายก็ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ตามใจเพิ่น นะครับ ถ้า ถ้าคนทุนน้อยก็แนะนำว่าให้เอาดินนะครับ พี่น้องจะได้ อีกราคาหนึ่งแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ถามเพิ่นว่ามีหน้าดินที่เป็นทรายบ่ เป็นทรายขี้เป็ดบ่นะครับแถวๆบ้านผมเนาะ เนี่ยพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้ครับ ก็สิคุ้มก้อครับ ถ้าเอาเข้านี่ก็จะได้สูงขึ้น ควายก็จะได้ ได้เอ่อนอนได้เต็มที่นะครับ นะครับผมมาสังเกตเบิ่งเมื่อคืนเขา เขานอนแต่ว่า คือคนนอนชื้นตลอดนะครับ จังหมูจังซี่นะพี่น้องจากประสบการณ์ผมเคยเฮ็ดงานฟาร์มนะครับ หมูอยู่ฟาร์มเนี่ย เอ่อมัก หมูเป็นต่อมมีมีมีต่อมเหงื่อนะต้อง ถ้าไล่ถ้าเฮาไล่ถ้ามันร้อนแห้งเนี่ยหมูจะเขาเอิ้นแคปไปเลยนะครับ capture ก็คือน็อกตายไปเลยนะครับตกใจเกิดอาการเกร็งเนาะ เขาจะระบายอากาศระบายบ่ทันนะครับ ควายก็คือกันครับพี่น้อง ถ้าถ้าหมูเนี่ยหมูกับควายเนี่ยถ้านอนชื้นแล้ว ปอดบ่ดีนะครับสำหรับหมู ควายก็ นอนแต่ว่าหากนอนบ่ได้หรอกครับ มันก็ขี้ก็เหี่ยวใส่ในคอก มันก็สิกัดนำผิวหนังนะครับเป็นปอดอีก เฮาก็พยายามรักษาบ่ให้มันมีการป่วยเพิ่มขึ้นนะครับ บ่ให้ป่วยเพิ่มขึ้น นี่เป็นแม่ที่ เพิ่นเอามาแก้ไขปัญหาเนาะครับ เรื่องผสมบ่ติดซื้อมาสามแสนกว่าบาท ตอนนี้กำลังเหนี่ยวนำฮอร์โมนนะครับ เดี๋ยววันที่สิบสี่นะครับวันที่สิบสี่ก็จะ ใส่ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่ตัวพีจีนะครับ ฉีด ถ้าคนเคยติดตามผมคลิปที่แล้วก็จะรู้นะครับว่า ว่ามันต้องดำเนินการจังใดนะครับพอถ้าเฮาใส่ พีจีฉีดแล้วปุ๊บ เมื่อวันที่สิบห้า ผมก็จะ แกะ ออกนะครับ แกะแผ่นฮอร์โมนออกนะครับ แล้ววันที่สิบหกตอนเช้าก็จะฉีดนะครับฉีดฮอร์โมนอีกตัวนึงนะครับ อี ทู แล้วก็นับไปอีกสามสิบหกชั่วโมงนะครับสำหรับควาย ผมก็สิผสม ตอนนี้กำลังฉุนเฉียวเลย <laughs> นะครับ ควายก็จะได้นอนดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้เนาะครับ ว่า ถ้าถ้าเฮ็ดแล้วต้องเฮ็ดให้มันดีเนาะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดบ่ดีเดี๋ยวมันขังขึ้น งัวก็สิควายก็สินอนชื้นๆอีกนะครับป่วยเพิ่มขึ้นอีก จากต้องระวังเรื่อง โรคที่มากับหน้าฝนแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องเฮ็ดวัคซีนปากเท้าเปื่อยนะครับผู้ใดยังบ่ทันเฮ็ดนะครับ ผมอ่าสำหรับผมมื้อนี้ คลิปต่อไปกับผมก็สิพาไปเฮ็ดอ่าการฆ่าเชื้อด้วยปูนขาวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าควายเฮาคอกเฮาวางปุ๊บควายออกไปเล่นข้างนอกเนี่ย ผมก็จะโรยปูนขาวนะครับ เพราะมันมีน้ำชื้นอยู่แล้วครับ ปูนขาวก็จะเฮ็ดปฏิกิริยากับน้ำแล้วก็สิออกฤทธิ์นะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับพี่น้อง ฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ผิวดินในดินที่งัวควายเฮานอนนะครับออกฤทธิ์แล้วเบิดแล้ว เฮาก็ ฉีดน้ำล้างให้มันเบิดฤทธิ์นะครับ พอออกฤทธิ์แล้ว แล้วพี่น้องเนาะฝากเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ให้มัน มีกำลังใจนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อ สำหรับวันนี้ผมขอบคุณครับ